สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมา พบกับผ้าไหมนะคะ ในวันที่มีเสียงฟ้าฝนนะคะมานะคะวันนี้ฟ้าร้องนะคะไกลๆนะคะจริงๆฝน หายไปพักหนึ่งแล้วนะคะก็ยังมีฟ้าร้องอยู่บ้างนะคะ มาชมผืนแรกนะคะวันนี้ ผืนแรกนะคะเป็นผ้าสามตะกอเครือสมอนะคะ เป็นลายโฮลนะคะลายโฮล โทนเหลืองเขียวนะคะ เป็นสามตะกอมีเครือสมอเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สองพัน บาทนะคะผืนละ สองพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สองพัน บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นลายนกยูงนะคะลายนกยูง สีน้ำเงินนะคะสวยๆเป็นผ้าสามตะกอนะคะสามตะกอ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ พื้นนี้เป็นสี่เมตรนะคะพื้นนี้มีสี่เมตรนะคะสามารถตัดหนึ่งคูณสองเมตรได้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สองพัน บาทนะคะนกยูงนะคะผืนละ สองพัน บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะอาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะเป็นโทน สีดำนะคะสีดำ เชิงบนล่างนะคะเชิงบนล่าง เป็นสีดำนะคะ มัดหมี่สีเหลืองนะคะ มีสองสีนะคะ สวยงามนะคะ ผืนละ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอ ลายสวยๆนะคะ ลายเป๊ะมากนะคะ ผืนละ สองพัน บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า สามตะกอนะคะ ลายโบราณนะคะ เป็นผ้าสามตะกอเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ สวยนะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทัก มาได้นะคะ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งนะคะ ไว้ท้ายคลิปแล้วก็ ปักหมุดนะคะ จะปักหมุดเบอร์โทรกับไลน์ให้ด้วยนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เหยียบเหาะนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ผืนละ สองพัน บาทนะคะ ผืนละ สองพัน บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สองพัน บาท อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นลายโบราณที่บ้านทำเองนะคะคุณแม่วัยแปดสิบกว่านะคะกับน้องสาวนะคะ ทอกันคนละคนละ คนละฟืมนะคะทอกันคนละกี่นะคะกี่แยกนะคะ เป็น ลายดอกพิกุลนะคะชายผ้าเป็นสีแดงนะคะมัดด้วยสีเหลืองนะคะมัดด้วยสีเหลืองนะคะ แล้วก็ย้อมเป็นย้อมสีแดงนะคะทอสอดไหมควบนะคะไหมควบหางกระรอกสลับกับสี เม็ดมะขามนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะเป็นลาย ดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลสีเหลือง มัดด้วยสีเหลืองนะคะ ท่านใดสนใจลายโบราณนะคะทักมานะคะผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลมัดด้วยสีขาว มัดเริ่มจากสีขาวนะคะ การมัดลายผ้าไหมนะคะก็คือมัดจากสีขาว ไปย้อมสีเหลือง แล้วก็ย้อมสีแดง แล้วก็ มีกระบวนการนะคะที่ อาจจะทิ้งไว้เพื่อนำย้อมสีฟ้าหรือสีอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า ถ้าเริ่มต้นขาวนะคะแต่ถ้าเริ่มต้นสีเหลืองแบบแบบผืนนี้ก็ ไปย้อมสีแดงแล้วก็ย้อมสีเม็ดมะขามได้เลยก็ได้อันนี้อันนี้คือลายง่ายๆนะคะ ลายดอกพิกุลผืนนี้นะคะเป็นการมัด สีจากเริ่มจากสีขาวนะคะและย้อมสีแดงนะคะ แล้วก็ย้อมด้วยสี ออกเม็ดมะขามนะคะสีเม็ดมะขาม แล้วก็ทอ สอดไหมควบหางกระรอกนะคะสลับกับสีล้วนนะคะ มี สี สีเขียวขี้ม้านะคะแล้วก็สีแดงนะคะสลับกันไปนะคะก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้นะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกเรื่องโอนเงินนะคะ ทางร้านเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ จะจัดส่งกับเคอรี่แล้วเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมานะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ ผืนต่อไปนะคะเป็น ดอกพิกุลอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่คนละสีคนละโทนนะคะ อันนี้ออกแดงๆกว่านะคะ ออกเปลือกมังคุดนะคะ เป็นการมัดด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็สีแดง ย้อมนะคะ ออกแดงๆกว่านะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้สวยนะคะ เป็น ลายดอกพิกุลเหมือนกันนะคะ ลายพวกนี้นะคะที่บ้านจะทำเองนะคะ คุณแม่จะทอนะคะ กับน้องสาวนะคะ มีน้องสาวสองคนที่ทอผ้านะคะ เจ้าหนึ่งก็คือ ทอนกยูงก็ได้นะคะ ลายนพเก้าค่ะ นั่นอีกคนหนึ่งค่ะ แต่ลายโบราณจะเป็นน้องที่อยู่บ้านใกล้กันนะคะ แล้วก็คุณแม่จะทอนะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นลาย ดอกพิกุลแต่น้ำไหลนะคะ ก็คือเอา สองลายที่ผ่านมานะคะ มาผสมกันนะคะ เป็นลูกเล่นนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลายน้ำไหลที่ดอกพิกุลทั้งหมดนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ดอกพิกุลอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับเสียง ฟ้าฝนมานะคะ ฟ้าร้องมีบ้างนะคะ ก็ อยากนำเสนอนะคะ ผ้าไหมนะคะที่ที่ทางบ้านชุดนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือที่บ้านทำเอง เกือบทุกผืนนะคะ ก็นำเสนอให้ท่านทุกท่านได้ได้รับชมนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำเสนอผ้าไหมสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ